สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับน้องเปิ้ลพระเครื่องอีกเช่นเคยเลยนะ EP นี้ EP ที่ 26 แล้วนะคะ พี่ๆวันนี้หนูก็ได้พระเก่าๆสวยๆมาพวกพี่ได้ดูได้ซื้อหากันเลยนะคะ อันนี้คือช่องทางการติดต่อของหนูนะคะ ถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะ ทักมาที่ ID Line 0886725521 นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเล่นไลน์นะ พี่ๆโทรมาได้ที่เบอร์ 0886725521 นะคะ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ พี่ๆ ไม่รอช้ากันเลยนะ ไปเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ
มากันที่รายการแรกเลยนะคะ รายการแรกเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆ เนื้อแห้งสวยงามมากเลยนะ มวลสารทั่วองค์เลยนะคะ เนื้อสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นี่เลยนะพี่ๆ เนื้อออกนวลๆนะคะ พี่ๆ นวลๆขาวๆนะ นี่เลยนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนทักมาสอบถามเพิ่มเติมเลยนะ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่2เลยนะ มารายการที่2เลยนะคะ รายการที่2เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่ๆวัดสะพานสูงนะ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะ พี่ๆนี่เลยนะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่3เลยนะคะ มารายการที่3เลยนะคะ รายการที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆ เนื้อทองแดงนะ ปี2460นะคะ หลังยัน4แถวนะพี่ๆสภาพสึกนะ แต่ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะคะ ยังสวยงามเหมือนเดิมเลยนะ ขอคนรับได้นะคะ พี่ๆนี่เลยนะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ สภาพโดยรวมยังใช้ได้อยู่นะคะพี่ๆยังสวยงามอยู่เลยนะ ต่อไปมารายการที่4เลยนะ
มารายการที่4นะคะ รายการที่4เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ พี่ๆพิมพ์ขี้ตานะคราบเขียวขึ้นอยู่ทั่วองค์เลยนะคะ องค์นี้เก่าสวยงามมากๆเลยนะคะ พี่ๆนี่เลยนะ องค์นี้เก่าสวยงามมากๆเลยนะ ใครเป็นสายของหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆนี่เลยนะ ปล่อยราคาแบ่งปันเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่เลยนะ นี่เลยนะพี่ๆให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่5เลยนะ มารายการที่6เลยนะคะรายการที่6เป็นพระปิดตายานยุ่งนะคะพี่ๆไม่ทราบที่เลยนะคะองค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะ องค์นี้เก่าสวยงามมากเลยนะคะพี่ๆตามซอกมีคราบเดิมๆนะ ตามซอกมีคราบเดิมๆเลยนะคะ นี่เลยนะ เก่าสวยงามเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่6เลยนะคะ มารายการที่6เลยนะรายการที่6เป็น พระหล่อหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆรุ่นเบตงนะ ตองโค้ด233นะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะเก่าๆมันๆเลยนะคะองค์นี้สภาพพระสวยงามมากเลยนะพี่ๆสภาพพระสวยงามมากๆเลยนะนี่เลยนะคะ นี่เลยนะให้ดูกันชัดๆเลยนะคะเผื่อพี่ๆคนไหนชอบนะอยากนำไปบูชานำไปศึกษานะคะ สีจะอาจ drop ๆหน่อยนะคะพี่ๆเพราะแสงหน้าจอมันลดเองนะต้องขออภัยจริงๆนะคะ ต่อไปมารายการที่7เลยนะ มารายการที่7เลยนะคะรายการที่7เป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆกำแพงเพชรนะไม่ทราบกุเลยนะคะองค์นี้เก่ามากๆเลยนะมีคราบขึ้นอยู่ตามซอกเลยนะคะพี่ๆตามซอกแขนนะ ลึกสวยงามมากเลยนะคะนี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะพี่ๆเนื้อจริงเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะเนื้อสีนี้เลยนะบางทีแสงมันจะสว่างเองหรือ drop ไปเองต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนี่เลยนะเก่าๆแบบนี้เลยนะเนื้อมันๆแบบนี้เลยนะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่8เลยนะคะ มารายการที่8เลยนะรายการที่8เป็นเหรียญ หลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะวัดบ้านจานนะคะพี่ๆหลังหนุมานนะรุ่นแรกเลยนะคะพี่ๆรุ่นแรกเลยนะ องค์นี้โค้ดคมๆเลยนะคะพี่ๆโค้ดคมๆแบบนี้เลยนะ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ งานจริงพระเป็นสีนี้เลยนะคะพี่ๆงานจริงพระเป็นสีนี้เลยนะแสงมัน drop แล้วมันจะดูได้ชัดเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่8เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่9เลยนะรายการที่9เป็นหลวงพ่อกึ่นนะคะพี่ๆพระกิ่งหล่อนะสวยงามมากเลยนะคะมีรัศมีที่เสียนด้วยนะคะพี่ๆองค์นี้อุดกิ่งดังๆเลยนะผิวเดิมๆหิ่งๆเลยนะคะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะงานจริงเป็นสีนี้เลยนะคะพี่ งานของเราตรงปกนะคะพระของเราตรงปกนะ นี่เลยนะคะ เก่าสวยงามเลยนะคะองค์นี้ ต่อไปมารายการที่10เลยนะ มารายการที่10นะคะรายการที่10เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่ๆเนื้อทองฝาบาทสวยๆเลยนะ นี่เลยนะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะ ต่อไปมารายการที่11เลยนะคะ มารายการที่11เลยนะรายการที่11เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ7ชั้นนิยมนะคะพี่ๆองค์นี้ลงรักปิดทองสวยๆเลยนะเดิมๆเลยนะคะพี่ๆเนื้อสวยมากๆเลยนะ นี่เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะเนื้อมันๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะ นี่เลยนะดูกันชัดๆเลยนะคะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่12เลยนะ มารายการที่12นะคะรายการที่12เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่ๆเนื้อดินเก่าๆเลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้มีแร่มะขามขึ้นอยู่ทั่วองค์เลยนะคะพี่ๆสวยงามมากๆเลยนะ นี่เลยนะ เนื้อมันๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่13เลยนะ มารายการที่13เลยนะคะรายการที่13เป็นหลวงพ่อเกษมนะเนื้ออันปาก้านะคะพี่ๆปี2518นะพระสวยคมมากๆเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะ พระสวยคมมากๆเลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะเผื่อพี่ๆคนไหนอยากนำไปบูชานำไปศึกษานะคะนี่เลยนะ พระยังสวยงามอยู่เลยนะคะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่14เลยนะ มารายการที่14เลยนะคะรายการที่14เป็นขุนแผนกระเบื้องเคลือบกุนะคะพี่ๆวัดใหญ่ชัยมงคลนะ พิมพ์แขนอ่อนนะคะพี่ๆพิมพ์แขนอ่อนนะ องค์นี้เก่าสวยงามมากๆเลยนะ นี่เลยนะคะพี่ๆเนื้อมันๆเลยนะผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่15นะคะ มารายการที่15นะรายการที่15เป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะเนื้อทองแดงลมดำนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะเหรียญสร้างปี2511นะคะหลังยันตีสวยงามมากๆเลยนะพี่ๆ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะนี่เลยนะคะ ลมดำสวยๆเลยนะให้ดูด้านข้างเลยนะคะขอบๆเลยนะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่16เลยนะคะ มารายการที่16นะรายการที่16เป็นหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะเก่าๆสวยๆเลยนะคะนี่เลยนะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนทักมาสอบถามเพิ่มเติมทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเล่นไลน์ก็โทรเบอร์สายตรงมาได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะ นี่เลยนะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่17นะ มารายการที่17เลยนะคะรายการที่17เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะพี่ๆองค์นี้ลงรักเก่าๆบางๆเลยนะคะมีทองปิดเหลือนิดๆนะด้านหลังสวยงามมากๆเลยนะคะองค์นี้พระสวยงามมากเลยนะ แห้งๆเลยนะคะพี่ๆรักเก่าๆเลยนะลงรักเก่าๆเลยนะคะพี่ๆใครเป็นสายสมเด็จนะ นี่เลยนะคะ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะ ต่อไปมารายการที่18เลยนะคะ มารายการที่18เลยนะคะรายการที่18เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆด้านหลังหลวงปู่ทิมนะ นี่เลยนะคะวัดช้างให้นะคะเหรียญรูปไข่นะคะพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆเลยนะเป็นเนื้อทองแดงนะคะอยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะพร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ๆ พร้อมใช้งานเลยนะ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปมารายการที่19เลยนะ มารายการที่19เลยนะคะรายการที่19เป็นพระผงวัดปากน้ำนะคะพี่ๆเหรียญกรอบโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะนี่เลยนะคะ องค์นี้มีคราบลักแทบจะไม่เหลือแล้วนะคะพี่ๆเก่าสวยงามมากเลยนะนี่ด้านหลังนะคะพี่ๆอยู่ในกรอบโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะ นี่เลยนะคะ ใครอยากนำไปบูชาใครอยากนำไปศึกษานะคะพี่ๆเผื่อใครเล่นพระนะ นี่เลยนะเก่าๆเลยนะ เผื่อพี่ๆคนไหนชอบนะคะก็ทักเข้ามาสอบถามราคาทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ ต่อไปมารายการที่20เลยนะคะ มารายการที่20เลยนะรายการที่20เป็นหลวงพ่อปานวัด บางนมโคนะคะพี่ๆเนื้อดินพิมพ์นะ นี่เลยนะเก่าๆเลยนะคะ หนุมานสวยๆเลยนะเนื้อแห้งๆเนื้อแห้งๆเลยนะคะพี่ๆผงอุดเดิมๆเลยนะ นี่ด้านหลังเลยนะคะ เนื้อแห้งๆเลยนะ เป็นเนื้อดินแห้งๆเลยนะคะพี่ๆเผื่อพี่ๆคนไหนชอบนะ ใครที่เป็นนักสะสมนะคะพี่ๆนี่เลยนะหนูปล่อยราคาแบ่งปันนะคะ ต่อไปมารายการที่20เลยนะ มารายการที่20เลยนะคะรายการที่20เป็นหลวงพ่อทับนะคะพี่ๆวัดอนุงนะเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะเป็นพระปิดตาพิมพ์ต้อใหญ่นะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆเลยนะมีจานอยู่ด้านหลังด้วยนะคะนี่เลยนะหนูไม่รู้ว่าพี่ๆจะเห็นไหมนะเพราะแสงมันเข้าไม่ถึงนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะทักมาที่ไลน์ได้เลยนะเดี๋ยวจะส่งรูปให้ดูนะคะ นี่เลยนะมีจานอยู่ด้านหลังด้วยนะคะพี่ๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะถ้าใครอยากดูก็ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ นี่เลยนะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะ ต่อไปมารายการที่21เลยนะคะ มารายการที่21เลยนะรายการที่21เป็นพระปิดตานะคะของหลวงพ่ออีนะคะพี่ๆวัดสัตหีบนะเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะเก่าๆเดิมๆเลยนะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่เลยนะ พี่ๆคนไหนชอบองค์ไหนทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ยินดีตอบทุกรายรับทุกสายเลยนะ ต่อไปมารายการที่22เลยนะคะ มารายการที่23เลยนะรายการที่23เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆเนื้อสวยๆเลยนะองค์นี้ผิวเข้มๆนะคะพี่ๆผิวเข้มๆแบบนี้เลยนะด้านหลังมีมวลสารเม็ดดำๆลอยขึ้นอยู่นะคะพี่ๆตัวองค์นี้เป็นเกศทะลุซุ้มสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะ เนื้อออกนวลๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะพี่ๆผิวสวยงามเลยนะเนื้อสวยงามเลยนะ นี่เลยนะคะ พี่ๆคนไหนเป็นสายสมเด็จนะคะนี่เลยนะเผื่อสนใจนะอยากนำไปบูชานะอยากนำไปศึกษานะคะต่อไปมารายการที่24เลยนะ มารายการที่24นะคะรายการที่24เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะปี2467นะคะหลังยัน4เลยนะ พระอยู่ในกรอบวินเทจเดิมๆเลยนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะ นี่เผื่อพี่ๆคนไหนชอบนะคะ ชอบพระแบบในกรอบวินเทจวินเทจแบบนี้นะคะพี่ๆนี่เลยนะ พระก็สวยงามเลยนะคะพี่ๆอยู่ในกรอบพร้อมใช้งานเลยนะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่26เลยนะ มารายการที่25เลยนะคะรายการที่25เป็นรูปหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆวัดสิตารามนะวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆเมื่อกี้พูดผิดต้องขออภัยด้วยนะด้านหลังมีตะกรุดเงิน1ดอกนะคะอยู่ในกรอบวินเทจพร้อมขึ้นคอเลยนะคะพี่ๆนี่นะใครชอบพระวินเทจวินเทจอยู่ในกรอบแบบนี้นะคะพี่ๆนี่เลยนะปล่อยราคาแบ่งปันเหมือนเดิมเลยนะคะ ราคาแบ่งปันเหมือนเดิมเลยนะ นี่เลยนะเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆเผื่อถูกตาพี่ๆคนไหนนะ ต่อไปมารายการที่26เลยนะคะ มารายการที่26เลยนะรายการที่26เป็นตุ๊กตาวัดพับพิมพ์เล็กนะคะพี่ๆเนื้อคล้ายๆสมเด็จวัดระฆังเลยนะสวยงามมากๆเลยนะคะองค์นี้ คมชัดมากเลยนะเนื้อแห้งมากๆเลยนะคะพี่ๆเนื้อแห้งเลยนะ นี่ ให้ดูชัดๆเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่27เลยนะ มารายการที่28เลยนะคะรายการที่28เป็นพระสังกระจายนะคะพี่ๆไม่ทราบที่เลยนะเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะองค์นี้มีรอยจานเหมือนหลวงพ่อทับเลยนะ เหมือนหลวงพ่อทับเลยนะคะรอยจานสวยงามมากๆเลยนะสวยงามเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะ อาจจะเห็นรอยจานไม่ค่อยชัดนะคะแต่ถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะทักมาหาได้เลยนะคะทักไลน์มาหาได้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆสวยๆเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่28เลยนะ มารายการที่28นะคะรายการที่28เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะวัดพญาตนะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆปี2469เลยนะสวยๆเดิมๆเลยนะคะพิมพ์ขอบเบ็ดนิยมเลยนะพี่ๆ เก่าๆเลยนะคะเหรียญนี้เก่าๆเลยนะใครเป็นสายของหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ๆห้ามพลาดเลยนะ ห้ามพลาดเลยนะคะเผื่อพี่ๆคนไหนอยากนำบูชาอยากไปนำศึกษานะใครชอบสะสมพระเก่าๆนะคะพี่ๆนี่เลยนะ เผื่อถูกใจพี่ๆนะคะ ต่อไปมารายการที่29เลยนะ มารายการที่29เลยนะคะรายการที่29เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆวัดละหาดไร่ปี2518นะเป็นเนื้อทองแดงนะคะสวยงามมากๆเลยนะโค้ดคมๆเลยนะคะ องค์พระชัดๆเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะ นี่เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ต่อไปมารายการที่30เลยนะคะ มารายการที่30เลยนะคะรายการที่30เป็นพระชัยวัฒน์นะคะพี่ๆพิมพ์หัวจรวดนะหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่ๆสวยงามมากๆเลยนะเดิมๆใสๆเลยนะคะ นี่เลยนะ ผิวออกใสๆเลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆให้ดูกันชัดๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่31นะคะ มารายการที่31เลยนะรายการที่31เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่ๆของหลวงพ่อทับวัดอนงนะพิมพ์ต้อเล็กนะคะพี่ๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ นี่เลยนะด้านหลังนะคะพี่ๆ นี่เลยนะ สวยๆเลยนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่32เลยนะคะ มารายการที่31เลยนะคะรายการที่31เป็นพระปิดตายานยุ่งนะคะพี่ๆไม่ทราบที่เลยนะเป็นเนื้อสำริดนะคะเก่าๆสวยงามเลยนะ ตามแขนตามซอกยันมีคราบขึ้นบางๆด้วยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะ นี่เลยนะคะพี่ๆมีคราบขึ้นบางๆเลยนะ นี่เลยนะอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะแต่ถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ทักมาได้เลยนะเดี๋ยวหนูจะทิ้ง ID Line ไว้ให้นะคะพี่ๆ นี่เลยนะเก่าๆสวยๆเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่33เลยนะ มารายการที่33เลยนะคะรายการที่33เป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะ เนื้อทองแดงผสมนะคะพี่ๆองค์นี้เก่ามากเลยนะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะให้ดูกันชัดๆเลยนะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะต่อไปมารายการที่34เลยนะ มารายการที่34นะคะรายการที่34เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะพี่ๆแดงๆเข้มๆเลยนะแร่ลอยๆเลยนะคะแบบนี้สวยงามมากๆเลยนะ พระหนาๆนะคะพี่ๆเป็นพิมพ์เล็กนะ เป็นพิมพ์เล็กนะคะพี่ๆนี่เลยนะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่35เลยนะคะรายการสุดท้ายของคลิปนี้นะ มารายการที่35เลยนะคะรายการที่35เป็นพระอุปคุตไม่ทราบที่นะคะพี่ๆเป็นเนื้อสำริดเงินนะเก่าสวยงามเลยนะคะเดิมๆเลยนะพี่ๆนี่เลยนะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะ นี่เลยนะคะ เก่าสวยงามเลยนะพระวันนี้ก็ได้หมดลงแล้วนะคะพี่ๆพระวันนี้ก็ได้หมดลงแล้วนะคะพี่ๆฝากพี่ๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปเลยนะคะอันนี้คือช่องทางการติดต่อของหนูนะคะถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะทักมาที่ ID Line 0886725521 นะคะหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเล่นไลน์นะคะพี่ๆโทรเบอร์สายตรงได้เลยนะโทรมาได้ที่เบอร์ 0886725521 นะคะเบอร์โทรศัพท์กับ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะพี่ๆทางเรามีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะแต่ขอบวกค่าส่ง100 บาทนะโอนผ่านธนาคารเราจะส่งให้ฟรีเลยนะคะพี่ๆขอคนรับจริงนะคะพี่ๆไม่รับจองนะขอคนพร้อมรับปลายทางด้วยนะคะวันนี้พักก็ได้หมดลงแล้วนะคะสวัสดีค่ะ